สวัสดีเหล่าชาวเด็กหนวดกันทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่เราดองคลิปกันมาเนิ่นนาน ก็วันนี้ก็ได้มารีวิว ตัวโมจีหนึ่งต่อร้อยนูกันดั้มของทาง อ่า Farmer Creature นะครับ หรือว่าเด็กอ่าคนเขาเรียกกันว่านูชาวนากันนะครับผม ก็ เบื้องต้นก็ขอขอบคุณทางคุณไพศาลนะครับที่เป็นคนสนับสนุนออกทุนให้ผมได้ตัวนี้มาก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้ตัวเรื่องกล่องนะครับผมที่ให้มานะค่อนข้างจะเป็นน่าเสียดายนะครับสำหรับคนที่เป็นสายเก็บกล่อง เพราะว่าตัวกล่องมันจะให้มาเป็นตัวกล่องน้ำตาล นะน้ำตาลไม่มีอะไรเลยเป็นกล่องแข็งน้ำตาลนะทุกคน โดยเปิดแผงเข้ามาขอโทษครับ <laughs> เปิดกล่องเข้ามาแล้วมันจะเจอแผงอะไรเลยครับนั่นแหละ ตัวนี้มีแผงให้มาทั้งหมด ห้าสิบหก แผงด้วยกัน ซึ่งต่อกันยับยับ นะ ต่อกันมันๆแผงค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ในส่วนของคู่มือ คู่มือเป็น เล่มเย็บเล่มนะ แล้วก็จะมีภาพอาร์ตยืนอย่างนี้เลย อ่ะมาดูในส่วนของคู่มือก็จะมีบอก หน้าบอกแผง ซึ่งแผงมันไม่ได้เขียนมาไว้ว่าแผงนี้มีทั้งหมดกี่แผงอะ อ่ะ ก็ใครอยากเช็คแผงอะไรพวกนี้ว่าครบเปล่าก็ไปดูทางเพจปูดำได้เขามีทำ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนคู่มือบอกว่ามีในกล่องมีทั้งหมดกี่แผงนะครับผม อ่ารวมทั้งหมดนี้คือห้าสิบหกแผงรวมฐานแล้วก็จะมีตัว Water Decal แล้วก็ตัวสติกเกอร์เหล็กมาให้มานะครับผมก็ อ่ะผมไว้ตรงนี้ นี่ผมยังไม่ติดเลยนะ อ่ะแผง ค่อนข้างเยอะ ผมก็ซื้อดีคอแยกแหละอืม อันนี้ผมแปะข้างๆหมดแล้วมันก็จะมีเหลือเศษๆมาให้สำรองนะ ก็ถือว่าดี ของคู่มือ ค่อนข้างนรกแตกสำหรับคน ไม่เคย หรือว่าไม่เคยต่อโมจีนอะไรเลยคือคู่มืออ่ะมัน มันก็บอกอะว่ามันแผงมาจากไหนใช้แผงอะไรบ้างแต่ว่า ข้อเสียเลยคือแบบมันจะมีบางอันนะที่ว่ามัน มันไม่บอกลูกศรแล้วก็บอกจุดที่ชัดเจนอะ ว่าต้องเสียบตรงไหนอะค่อนข้างนรกอะ เราต้องแบบใช้จินตนาการเอาเองว่าเออ ตรงเนี้ย มันเสียบตรงเบ้าไหนเบ้าไหนนะ มันรู้สึกจะมีอันหนึ่งบางที่มันไม่มีลูกศรชี้บอกติดสติกเกอร์เหล็ก ที่อยู่ตรงส่วนขาถ้าจะไม่ผิดอ่า นี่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  ตรงนี้ มันจะไม่มีบอกแต่สติกเกอร์เหล็กนะมันจะเป็นส่วนของ ตรงนี้ เข้าไปในนี้ อ่า ค่อนข้างนรกแตกนะ แล้วก็ด้านหลังก็ อ่ะวิธีการแปะ decal ก็ ไม่มีอะไร สำหรับคู่มือ อ่ะ ของที่ให้มาก็จะมี part effect มาสองอันเป็น effect saber beam saber ตรงนี้ มันหักมาตั้งแต่ในแข่งไม่รู้มันหายไปไหนละไอ้ปลายเนี่ย แต่ไม่น่าได้ใส่น่าจะเถอปืน นะ สะท้อน blacklight นี้ยังไม่ได้ลองหาไฟ blacklight ไม่เจอว่ะ จริงๆ แล้วก็จะมี ตัวมืออะไหล่มาเปลี่ยนเป็นมือแบ มือกำมิดกับกำ กำแบบพวก beam saber แล้วก็จะเป็นพวกกำปืน แล้วก็จะมีตัวนี้ อ่ะแมวร้องอีก อ่ะมีตัวนี้ที่เป็นไว้ใส่ funnel เฮ้ยแมว แล้วตัวนี้ที่ให้ funnel ติดต่อติดติดกันเออ ก็โฟกัสหน่อย ตัวนี้ผมทำอะไรไปกับมันบ้างมี ทำสีไฮไลท์หรือ pre-shade สีขาวเข้าไปนะ แต่ไม่ได้ทำทั้งตัวจะมีพวกสีเทาเนี่ยที่ไม่ได้ทำเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเลือกเฉดสีเทามันเพี้ยนเพี้ยน ก็เลย safe safe หน่อยก็เลยเป็น pre-shade สีขาว อ่ะสีขาวทุกชิ้นเลยมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะมีทำสีโครงในเป็น metallic steel แล้วก็จะมีทำสีแซมๆพวกนี้เป็น Psycho Frame สีสีเขียว metallic อ่ะแล้วก็จะมีแต้มแต้ม marker ตรงไหนที่มันไม่ได้จริงก็แต้ม marker เข้าไป อ่ะแล้วก็จะมีปืนใช่มันมีปืน ปืนค่อนข้างประกอบง่ายเป็นเป็นแบบประกบแปะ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 กัน น้ำหนักค่อนข้างเบานะ ในส่วนของโล่ ก็จะมี ทำแซมสีเขียวเมทัลลิกเข้าไป สีแดง สีแดงผมทำเป็น แดง candy tone นะ ตรงนี้ที่จริงจะเป็น part part สีเทาผมทำเป็นสี สี silver อ่า ให้มันดูเด่นขึ้นมา อ่ะแล้วก็ตัว rocket บาซูก้าอ่ะเล็ก แซมๆเข้าไป อืม จริงๆตัวหุ่น detail มันมันสวยแล้วแหละ เออ มันสวยแล้วแต่แล้วแต่คนว่าใครอยาก เพิ่มอะไรเข้าไปผมก็ทำไปมาเนี้ย backpack อันนี้ผมติด funnel ไว้ขีดเอาออก สุดท้ายเดี๋ยวเราต้องมาโชว์ใส่ละ นี่ที่บอกว่ามันจะมี แถมมาอีกหนึ่งสามารถติดตรงนี้เพื่อติดเป็น double funnel ได้ แล้วก็ตัว funnel อ่ะ ให้มาทั้งหมด สิบสอง สิบสอง อัน เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งมา นี่ มีหมด สิบสอง อัน ตอนต่อต่อตาเหลือกเลยทุกคน มันต้องทำเนี่ยชิ้นเนี้ยวนไป ยี่สิบสี่ ชิ้นแล้วคูณกับแผงเข้าไปอ่ะ ตัดกับตาเหลือก <laughs> แล้วก็จะมีตัวเสาค้ำ funnel เพราะว่าตัวหุ่นมันรับน้ำหนักไม่ไหว ที่จริงมันมันรับแล้วมันยืนมันยืนไหวของมันแหละ แต่ว่า มันจะเอียง ใช่ ก็ให้เสามาสองอัน นะ สองข้าง จะมีตัวฐานฐาน funnel ที่เผื่อเราไม่ได้แปะ เป็น double อ่า double funnel นะ ตั้งไว้ แล้วก็ action blade ดำๆ ไม่มีอะไรเลย อันนี้น่าเป็นห่วง เป็นห่วงตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ อ่า มันจะมีซองเสียบเงี้ย เสียบเข้าไป มันจะไม่เหมือน Action Base ทั่วไป ซึ่ง กลัวว่าในอนาคตแบบจัดท่าแบบหุ่นที่แบบ ลอยอยู่เหนือพื้นอย่างเงี้ย แล้ว มันจะมีอากาศ งอหรือว่าขึ้นฟ้าได้นะ มีโอกาสหักอยู่ น่าเป็นห่วงนะ แต่ เป็นเรื่องของในอนาคต อ่ะ มาดูตอนนี้กันดีกว่า <coughs> อ่ะ พูดถึงตัวหุ่นต่อ ที่บอกไปว่า เออ มันเดิมๆมันสวยแล้วแหละ มัน detail มัน ยิบย่อย มันเยอะ มันเยอะมาก มันเยอะมาก detail อะ แต่ว่า บางจุดอะ เส้น detail มันอาจจะไม่ได้ลึก อาจจะต้องมีย้ำลายเข้าไป เรามาดูจุดขยับของหุ่นกันดีกว่า ว่า อ๋อ ลืมเตือน หุ่นเนี้ยมันใครมือใหม่ที่ประกอบ หรือว่าคนที่กำลังประกอบนะ หรือว่ากำลังจะได้อะ อ่า แนะนำให้ระวังตรงจุดของแขน ขอถอดข้างหนึ่งเลยแล้วกัน หัวไหล่ ตรงจุดนี้ อ่ะ ตรงนี้ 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 อ่า ตรงนี้เลย นี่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  อ่า มันจะแน่นมาก แน่นแบบ แน่นจนน่าเป็นห่วงอ่ะ แนะนำให้เหลาจนมัน ไอ้นี่ดีกว่า เหลาจนมัน มันหลวมอ่ะ เพื่อให้เราแบบ สำหรับคนที่แบบซีเรียสเรื่องการจัดท่า เหลาให้มันหลวมไปเลย เพื่อเราจะได้ยก อย่างเงี้ย ได้ชิวๆ เพราะว่าถ้าเกิดมันแน่นเกินอ่ะ ด้วยตัวพลาสติกตรงส่วนของ อ่า แกะ อืม แน่นอีก อ่ะ นี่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  ตรงนี้ มันจะขึ้นฝ้าได้ ใช่ มันจะขึ้นฝ้าแล้วหักได้ นี่ของผมก็เริ่มขึ้นฝ้าได้ปะ ขนาดหลวมแล้วเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ ขึ้นฝ้า <laughs> มันขึ้นฝ้าก่อนหน้านี้แล้ว ที่ว่าลองขยับ ลองเหลาแล้วขยับเล่นไปเรื่อยๆ อืม นั่นแหละ ก็แนะนำให้เหลาตรงส่วนเนี้ย ให้มันหลวมไปเลย ก็จะได้ขยับเล่นได้ง่ายๆ นะ อืม จุดขยับมาดูที่หัวกัน หัวขยับเงยขึ้นได้ ปกตินะ ไม่ ไม่อะไร ไม่น่าเกลียด ไม่ติดอะไรมาก ซ้ายขวาได้โอเค แต่ก็จะมี ตรงนี้ที่ว่ายกขึ้นมา ยกทำไม ทำไปเพื่ออะไร อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เปิดขึ้นมายกขึ้นมาอีกได้ ก็เท่านั้น ทำไม หัวก็ไม่ได้ก้มได้เยอะขึ้น ก็นั่นแหละ เก็บไว้เป็นสงสัยไว้ในใจกัน ส่วนแขน อ่ะ ตัวไหล่ เปิดได้ขนาดนี้เลย แต่คนไม่ได้เหลา อย่า อย่า อย่าหาทำ <laughs> เดี๋ยวหัก แขน จะดูแขน นี่ มันก็ มันก็ได้ร้อยแปดสิบไปแหละ มันไม่มีอะไรติด ถ้าติดแพ็ค แพ็คหลังอาจจะหมุนไม่ได้ขนาดนี้ ยก อืม ดูได้อีกเปล่าวะ เสียวหักมันนะ เสียวหักมันนะ ขนาดเหลานะ ก็อย่าเลย อ่ะ ยกไว้ประมาณนี้แล้วกัน มันไม่ได้ฝืดจนน่ากลัว ตรงแขน อ่ะ แขน ติดละ ติดละ ยกได้แค่นี้ สุดๆละ สุดๆให้ละ ประมาณนี้ จะติดช่องเกาะละ ข้อมือ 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 อืม มันได้แล้วก็เป็นสองจังหวะตรง ต้นแขนอีกหน่อยหนึ่ง อ่ะ โอเค ก็โฟกัสหน่อย อ่ะ เอว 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 หมุนได้ ลื่น ลื่น ลื่นไหล แล้วก็ก้มเงย ก้มเงย อ่ะ สุดๆละ เงย เงยสุดๆละ ก้มกุ้มก็สุดๆละ ไม่ไหวละ ถ้าครับกว่านี้น่าจะหักละ จริง อืม ส่วนของ part กระโปรงก็ ฟรีเลย กระโปรงไม่มีหลุดง่ายนะ ค่อนข้างเปิดได้แบบ ฟรีมาก ฟินมากทุกคน อืม เนี่ย เปิดได้ขนาดนี้เลยอ่ะ เปิดกระโปรงไว้ก่อน เพราะเราจะมาขยับตรงขากัน ตรงขา อืม ขนาดนี้เลยนะ สุดยอด แล้วก็การอ้า ตรงนี้ฝืดหน่อย เสียงกึกกูตกใจ <laughs> ฝืดหน่อย ฝืดหน่อย แต่อ่ะ ได้ขนาดนี้ เสียไป แล้วก็จะมีสองจังหวะ ซึ่งมันจะมีเดือยล็อกนี้ ให้เราแกะมา อ่ะ เดือยล็อกเพื่อขยับลงมาอีกหนึ่งจังหวะได้ มัน มันหนึ่ง มันแน่น มันแน่นจริงๆเลย อ่า นี่ขยับมาละ แล้วสองข้างนะ ขอขยับข้างเดียวกัน ก็อาจจะทำให้ อุ๊ย <laughs> เพิ่งบอกไปว่ามัน มัน มันไม่ได้หลุดง่าย แต่ แต่กูก็ทำให้มันหลุด เออ ประจำช่องเรา อ่ะ แล้วก็เตะอะไรได้เยอะขึ้น อ่ะ กลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็ล็อก อืม โอเค มาดูต้นขากันว่ะ งอเข่า อืม ได้แค่นี้ติด เอฟเฟกต์นี้แหละ นี่ชอบมากเลย งอแล้วมันจะเปิดพวกนี้ออกมา ตัวมันฝืดแต่ไม่ได้ฝืดแบบน่าเกลียดนะ ขา เตะ งอสองข้าง ได้ปกติ <coughs> ลืมพูด ลืม หา ลืมพูดส่วนไหนไปละ น่าจะไม่มีละ มาดูในส่วนของกิมมิคตัวดีกว่า มา มันจะมีจุดขยับตรงนี้ได้อยู่ นี่ขยับ ขยับทำไม นี่แหละปัญหา ขยับได้ประมาณนี้ นิดหนึ่ง ก็ตรงส่วนนี้ รู้สึกว่าต้องงอเข่ามั้ง มันจะเปิดได้ นี่มันจะเปิด กิมมิคเล็กๆน้อยๆ เวลาขยับ ชอบชอบชอบ นี่แหละงานโมจิที่ชอบ ชอบโมจิก็เพราะอย่างนี้แหละ ไม่มีตัว cockpit นะ ถ้ามีสักหน่อยน่าจะดูดี อืม ตัวจุดกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็มีแค่นี้โอเค อาวุธปืน ไม่มีกิมมิคอะไรทั้งนั้น เป็นปืน beam rifle เปล่าๆเลย โล่ โล่กิมมิคมีเปิดตรงนี้ นิดนึง นิดเดียว แล้วก็จะมีเปิดตรงนี้ โชว์แสงเห็นไหม โชว์ทำไม อ่ะ สำหรับคนอยากโชว์แล้วกัน บาซูก้า น่าจะเห็นกันละ ก็คือพับเก็บแล้วก็ <coughs> กางมาได้ ยืดได้อีก ยืดทำไม ยืดอีกทำไม ทำไมเราต้องการบาซูก้าที่ยืด ยืดได้ยาว แล้วมันจะแม่นขึ้นใช่ไหม อ่า เอาไว้เป็นสงสัยไว้ในใจ นะ ตรงนี้เปิดเอาไว้ใส่แพ็คหลังได้ แล้วก็จะมีตัวด้ามจับอยู่ตรงนี้ นี่ โอเค แพ็คหลัง ไม่มีอะไรยกเว้นเปลี่ยนถอดพวกนี้ แล้วก็ อ่าพวกนี้ได้ แล้วก็เปิดตรงนี้ มันจะมีให้แกะอันหนึ่งนะ อ่ะ แกะ จะมีเดือยให้เสียบฟันเนลได้ ซึ่งผมไม่ได้เสียบอันหนึ่งก็เลยไม่ได้เปิดไว้ก็ปิดไป แล้วก็ตรงนี้จะมี beam saber อ้าวหลุดเฉยเลย แน่นนะ อืมเอาไว้ใส่กับ beam saber ได้ นี่นะ ใส่ยังไงนะ <laughs> มันใส่แบบ ไม่ได้ลองทดสอบ มันใส่อย่าง <laughs> มันใส่อีก beam หนึ่งไม่ใช่ปะ ใช่ไหมทุกคน นี่มันใส่กับ beam นี้ เออ เปิดนี้ได้ อืม อีกบีมหนึ่ง เออ ลืม อีกบีมหนึ่งอยู่ไหน อ่ะ อยู่ตรงนี้ เห็นปะ เห็นปะ เห็นไหม เออ มันต้องเห็นได้ละ แต่ขอยังไม่แกะแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวชิบหาย ฟันเนล ขอหยิบอันที่โชว์ไว้แล้วกัน น่าจะออกง่ายกว่า หรือเปล่านะ อ๋อ แน่นพอๆกันเลยทุกคน อ่ะ เอาออกตรงนี้ละ อืม ฟันเนล ให้ดู detail ก่อน detail สวยนะ สวยนะ ทำสีเพิ่มอ่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำสีเพิ่ม detail เพิ่มนะ เอามารีวิวก่อน เดี๋ยวไม่นั้นเดี๋ยวนาน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวดองอีก นี่สัตว์ละคิวแล้วนะ อ่ะ ฟันเนล ขยับได้แบบ ไม่งองแงงนะ แล้วก็กิมมิค มีลูกเล่น อ่ะ ยืดเปิดตรงนี้ อึ๊บ ขึ้นมา โชว์ข้างใน แล้วก็เปิดตรงนี้ได้อีก ชึบ สองข้าง อืม นี่ โชว์ข้างในได้ ผมทำเป็นสี silver เข้าไป นะ โดนแสงก็จะแบบสะท้อน อ่ะ สวยงาม กล้องเบลอด้วย อืม หาซื้อเอฟเฟกต์ อ่า ของ funnel เพิ่มอ่ะ มาใส่อ่ะ ก็ตัด สวยจริง จริงบอก อ่ะ อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็มาใส่ เฮ้ย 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 ลืม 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 ตรงนี้ไม่ได้กาง อ่า เกือบรีวิวไม่ครบ ตรงนี้จริงมันกางได้นะ กางเป็น กาง กางยากมาก เล็บไม่มี ชิบหาย เล็บไม่มี ขออุปกรณ์ก่อน อ่ะ ตรงนี้ วางก่อน อืม แปลกดี <laughs> แปลกดี แปลกดี โอเค ต่อฟันเนล ตัวนี้ มันจะมีเดือยให้เสียบตรงร่อง เสียบไป อืม ไม่งองแงงไม่หลุดง่ายนะ ข้างๆมาดี เรามาประกอบกับตัวหุ่นดีกว่า ตรงนี้ ตัวโล่ มันจะให้มาเป็นอย่างนี้ แขนได้สองวะ เสียบเลย ผมแนะนำให้เหลาด้วยนะ เพราะว่ามันขยับแล้วมันเสี่ยงที่จะหักเหมือนกัน ฝืด ผมเหลาไปแล้ว อืม เปลี่ยนมือ ถือปืน อ๋อ โอเค ไม่มีหลุด ไม่มีหลุดนะ ได้ประมาณนี้ อ่ะ แบ็คแพ็ค เสียไปเลย ทึบ ไม่หลุด ทำ เอามาค่อนข้างดี อืม ขยับขนาดนี้ยังไม่หลุดเลย แล้วก็ฟันเนล อันหนึ่งนะ มันเริ่ม มันเริ่ม ตุลังตุลัง อ่า โฟกัสหน่อยกล้อง อืม ใส่ ใส่ครบขนาดเนี้ย ยืน ยังยืนไหวนะ ยืนไหวนะ แต่เอียง นะ สุดยอด ขออนุญาตถอด ฟันนี้ออก มาดูในส่วนของจอย อืม จอยขยับ อ่ะ ดูกันว่าจอยมันรับน้ำหนักปืนไหวไหม การยกมาอย่างนี้ อ่ะ มันไม่ไหว เห็นปะ มันตก อาจจะ ต้องทา อะไรนะ เขาเรียกอะไร ตัว ตัวเนี้ย ไอ้ที่ว่ากันจอยหลวม อันนี้ผมไม่ได้ทาไง ไม่คิดว่ามันนี่ แล้วก็จะมีส่วนของตัวไหล่ ใช่ ไหล่ที่ตอนยกขึ้นอ่ะ ตรงเนี้ยก็ควรทาผมทาไปแล้ว ก็เลยไม่มีปัญหาตก อ่า ไม่ตก ตกแค่ตรงนี้ นี่ อาสองแขนไม่มีตก อืม จะมีตกแค่ตรงข้อพับตรง นี้ โดยรวมถือว่า คุ้มนะ คุ้มกับ คุ้มกับราคามัน ตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณพันกลางๆ แต่ใคร pre-order ไว้ก็จะได้มาในราคาไม่ถึงกับ เท่าผมหรอก อืม มันประมาณพันสาม พันสาม พันสี่ นะ ตอนนี้ก็ อาจจะ ตอนนี้ก็ปิดพีไปละ ก็ถ้าเกิดใครพีไว้ก็น่าจะได้ น่าจะได้กันได้ละ อ่า แต่นี้ต้องเป็นตัวล็อตแรก ซึ่งมันมาประมาณกลางเดือนละ อืม ผมก็ได้มา ต้องขอบคุณ คุณไพศาลนะที่ ออกงบให้ผมก่อน ตัวนี้โดยรวมถือว่าดี ใครชอบ detail แน่นๆ หุ่นใหญ่ๆ เอฟเฟกต์ funnel อลังการก็ แนะนำนะ แต่ว่ามือใหม่ มือใหม่ที่ไม่เคยเจาะต่อโมจีนอะไรพวกเนี้ย ผม ไม่ไม่แนะนำอย่างแรงเลย มันมันต่อสนุกอะแต่ว่ามันคว้านมัน อะไรที่แบบ อันเนี้ยค่อนข้างอันตรายค่อนข้างเยอะในในส่วนของคู่มือที่ อืมกำกวม นะเหมาะรูปเหมาะ <laughs> รูปดูยาก เออ ในส่วนของวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ